ความกระทรวงในการจัดโรงครัวให้ประชาชน การแสดงความเคารพหรือการใช้ประโยชน์ ในเวลาที่ประชาชนทั่วประเทศต่างกำลังเตรียมตัวเดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีข่าวสารที่ดึงดูดความสนใจอย่างมากคือการประกาศของบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีประธานมูลนิธิองค์กรทำดีเกี่ยวกับการจัดตั้งโรงครัวให้ประชาชนที่มาร่วมงาน ซึ่งเป็นการแสดงความกระทรวงและความใส่ใจต่อประชาชนที่ต้องเดินทางมายากลำบากแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่บางส่วนอาจมองว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์หรือไม่ บุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความบน Facebook ส่วนตัวเปิดเผยถึงการเตรียมจัดตั้งโรงครัวมูลนิธิองค์กรทำดีบริเวณหน้าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดทำอาหารบริการประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพ โดยเธอและทีมงานมีความตั้งใจที่จะทำอาหารให้ประชาชนได้ทานอย่างสะดวกสบายขณะรอคิวเข้าด้านในซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและความใส่ใจต่อประชาชนที่มีความสามัคคีและรักในพระมหากษัตริย์และพระราชินีนาถ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมการจัดโรงครัวนี้ถึงต้องมาจากมูลนิธิส่วนตัวแทนที่จะเป็นการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ หรือองค์กรอื่นๆ หรือว่านี่เป็นโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับมูลนิธิและบุคคลที่เกี่ยวข้อง การที่บุ๋ม ปนัดดาเป็นดาราที่มีชื่อเสียง และเป็นประธานของมูลนิธิทำให้การจัดโรงครัวนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก แต่ในทางกลับกันก็มีคนไม่กล้าเสียดสีว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองและมูลนิธิ แล้วคุณคิดยังไง การจัดโรงครัวนี้เป็นการแสดงความเคารพและความใส่ใจต่อประชาชน หรือเป็นการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็นเถอะ นอกจากนี้ยังมีข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจเช่นกัน เช่นยองแจติดริบบิ้นสีดำ ยืนถวายความอาลัยพระพันปีหลวงก่อนแสดงคอนเสิร์ต และเคลมอีกแล้ว ชาวเน็ตเขมรโผล่เม้นขอบคุณลิซ่าไม่ลืมกัมพูชา สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถไปที่เว็บไซต์ หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ The Bangkok Insight ได้เลย